กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับน้องแหล่มื้อนี้ เลิกงานมาคือเก่ามื้อนี้พี่น้องก็มาดิน ก็มาก็เห็นทางน้องๆเพิ่นอยู่ในกองขี้ดินทรายหั้น แล้วก็แม่เพิ่นก็จักเฮ็ดหยังกับไม้ธงเพิ่นพี่น้อง ก็สิเข้าไปเบิ่งกันเลย โดยพี่น้อง เข้าไปหาทางน้องๆเพิ่นก่อน เอา สบายดีน้องๆ โดย น้องดี โดย จารินขี้ตม สบายดี น้องหยังเกาะ
สบายดี
น้องหยังเกาะเขาตั้งให้นะ
กระทินนะ
เว้ากระทินก็ยังบ่ท่องพี่น้องเอ้ย
เย้
เด้ หดแต่แม่นต้นอันนั้นนะ
เฮ้ย บ่หดนะ
อย่าดื้อเด้อ เว้าแล้วบ่หดโลด เด้ แม่เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังเด้ อันนี้เด้ ปาโต เฮ็ดตูบพี่น้อง สบายดีน้องละน้อย อ่ะ สบายดีอ้ายธง
สบายดี
สบายดีแม่
สบายดี นี่นะนี่
พากันเฮ็ดหยังน้อนี่น้อ กำลังตัดไม้อยู่พี่น้อง เฮ็ดตูบให้อ้ายธงนอนบ่นี่เนาะ
นอนเฝ้า
ให้อ้ายธงมานอนเฝ้าให้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดตูบให้น้องแหล่เพิ่นมานอนเฝ้า ตูบเฮือนน้องแหล่เด้ น้องแหล่ต้องมาเฝ้าก่อนเนาะ แม่นบ่น้องแหล่
จักแล้ว
จักแล้วเนาะนะ
แล้วสิเอาหยังละมาปูบัดนี้
เฮ็ดหยังแนวปูแป้น
เว้าคักอีหลีอ้ายธงกะ
เด้ แป้นเก่าเด้น้องแหล่
มาเฮ็ดตั้งแต่จักโมงอันนี้นะ
เที่ยง
แต่เที่ยงบ่ ปาโต คู่เจ้าบ่ได้เอามาซะบ่ ลินเด้ ไปสูบน้ำแล้วก็ไปหดต้นหมากม่วงฮะ เด้ ต้นหัวเข่าหัวขานี่
แขนโถย
ดีกว่าสิอันพัก จังได๋แม่เราอันเลื่อยนี่แล้วพัดอันนั้นอีก
ให้ห้อยเครื่อง
ห้อย
ห้อยก็ได้แน่ธง
ห้อยได้ แต่ว่าหลอดไปหลอดมาแล้วตำตึงอยู่นั่น
ก็ได้
ตำตึงก็เจ็บแหละเนาะ
ก็ย่านเจ็บมันแล้วจะงออกนี่นะ ก็ฮู้อยู่ว่าห้อยได้
เอา สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทางอันกล้องของอ้ายธงเพิ่น บ่ฮู้ว่าเพิ่นปิดหรือยัง สบายดีไปเลย
ยังเปิดอยู่ น้องๆก็พากันมาบังกล้องเลย
ออกแน่ ออกแน่ ผู้ไปอยู่บ่อนอื่นผู้ไป
แม่นครับ แม่น
ตัวนี้ก็เลยมาไกลเติบตาน้อง
อืม
พวกให้ไปลิ้นมึงอื่นเนาะ ตีได้นี่
บูดินทรายพูดไปไหมบุกห้าม
<laughs> ให้อยู่ไปลินดินทรายแม่นี่
เหี่ยว
ผู้ดินทรายพูดไปแม่ว่า
ลาน้อยไปลิ้นน้ำ เอ้ยแหล่มันไว้เอ้ยลิ้นมันไว้
ห่าน
ลิ้นไม่แหล่นี่
แล้วนะไปเรียนอยู่พันไป มันบังนะ
ระวังถึกมือเด้อไอ้ธงเด้อ
มันไปอยู่เทิงมันไปเสียง
จากพี่สั่งลาลาลาอยู่
บนอยู่หลุม
มา จนได้ขึ้นจนได้นี่
เรื่องมันเลยมันตามเนี้ย
เอาขึ้นไปเลยอยู่เทิงบ่บัดนี้
ไปเบิ่งกล้องงานเด้อน้องแหละ
โดย
เลยได้อยู่อัน มันเห็นอยู่บ่ล่ะ
ไอ้ธงกับแม่เพิ่นก็กำลัง ตัดเลื่อยตัดอันชนมันออกพี่น้องเอ้ย
แล้วเขาอีเป็นยังบ่
เฮ็ดหยังละน้อยละลาละลาอยู่นะ ไปหาเอลินผมไปละน้อยไป เอลินเอิญนะ
ไม่ได้ไปตัดบ่
ให้เขาไปนั่งดาดฟ้าพวกเลย
ทางน้องใดก็ได้ตั้งกล้องไว้พิธีเรียบร้อยแล้วพี่น้องวันนี้ อ้าวตกซ้ำ
จะพี่แคทยังบ่
อ้าวตกพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่
ตัดไกลพูดแล้ว
จ้าแล้วบ่ตั้งแล้วมันตก
บ่ตัดให้ถึงหมูนั่น แล้วก็ชี้ก็ให้มันตอกถึงกันได้ไหม จะให้มันเลื่อยมาแบบนี้ ฝนยังบ่ฟ้า อยากจงบ่ตัวนี้หรือว่าตัด
โอ้ยไปกระตัดมือแล้วเนาะ ตัวยาวตัวสั่นก็บอก
ว่านี่ก็มาเห็นเราอีกเรื่องนี้ โอ้ย เข่าเลยเจ็บเงียว
<laughs>
ทางนี้เด้
ทางนี้ก็ตัดเลย
น้องให้เครื่อง
เอาไว้หอยเครื่อง หมดทัดก็ได้ นี่ก็พอดีเลยพี่ เอาสองตัวนั่นมาตัดออกน้อยนึง
หลังคามันจะเอาตัวใดแม่
พอยัง
<coughs> หลังคาเฮือนหลังคาตูบเจ้านี้แหละ
ตัดออกน้อยนึง ประมาณนี้
เอาตัวใดเอาตัวนี้ตัดอยู่เอาตัวใด
โดยพี่น้องทางน้องแหล่ก็สิเอาอัน ขู่ไปอั
ก็ไงเห็นอยู่บ้านน้องแหละ
นนั้นน้ำก่อน บ่เห็นแต่ธงหั้นแล้ว ยับไปก่อน
ตัดออกนี่
เอาขู่เป็นสูบเอาน้ำไปหดอัน ต้นมะกล้วยก่อนพี่น้อง น้องลินน้องลิน น้องลิน น้องลิน โดยพี่น้องว่าสิไปอันสูบน้ำหดอันมะกล้วยผัด ใกล้เพลงโพด เอาลินไปสูบนะลินเอ้ยจะอยู่ใกล้ๆนี่ ใช่นี่ ไปผุนบ่ได้พี่น้องเอ้ยเสียงเพลงดังโพด ไปกินน้ำดิแม่
ติ๊กนั่นแหละ
เหนื่อยเลย
เป็นได้ไอ้ธงเมื่อยบ่
เหนื่อย
สู้ๆจ้า เป็นกำลังใจให้ ยืนเป็นกำลังใจให้ได้นี่
กำลังสิเป็นลมเลยอยากเย็นบ่
ฮะ
อยากเย็นอยู่ว่าสิเป็นลม
ผู้ ทางน้องลินเพิ่นไปสูบแทนน้องเหล่พี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าเปิดเพลงไปใกล้เพลงก็บ่ได้พี่น้อง
มาปูมันไม่รู้ทงได้บ่
สูบได้อยู่บ่ลินผืดแห้งบ่
เป็นยังสิบ่ได้
ผืดแห้งบ่ บ่แห้ง
ป้าจอกน้ำหนะปงไว้ดินขักลี
สุดยอดสุดยอด
ล่างไม่ไปล่าง
หืม เพลงปิดละบ่ บ่ได้แห้งเลยค่ะเอ้ยไปหอนหันนะมันได้ยินโลดได้ค่ะ โดยพี่น้องก็ให้น้องลินเพิ่นนั่นสูบน้ำขึ้นหันกว่า มันมีบอลให้เหยียบก็บ่เหยียบ
ยายนาย น้อย
สามชุเพิ่นสิคันคายและลิ้นนั่นลิ้นขี้ดินทรายนะ
โอเคเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็ ตัดที่เรียบร้อยแล้ว
แบบนั้นแล้ว
เดี๋ยวมืออื่นนี่หาลังคายทั้งมาใส่พี่น้องเนาะ
<laughs> เจ็บแอวบ่
น้องท้องในที่จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมาพบมาพ้อกัน
ฮดต้นหมักสะอม เอ้ยหมักสะอม ต้นผักคะต้นสะอมแล้วพี่น้อง
แต่ตอนจบคลิป
คือมั่งออกเลยอันนั้นนี่แม่ก็ได้
สบายดี
อันนี้ผมบ่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอ
อย่าเห็ดนั่นนั่นละน้อยเอาออกแม่ทงยางนะ
ลาไปแล้วเนาะสบายดีไหม สบายดีน้องเล น้อง บันดี ผู้กำลังสูบน้ำอยู่เนาะ บันดี เกินนะ อ่ะโอเคเนาะจบไปแล้วบ๊ายบายเนาะพี่น้อง บรรยากาศค่ำมืด
โดยทางน้องเพิ่นก็เอามาหดแล้วพี่น้อง หดให้ทั่วในเด้อหดแน่นต้นอันนั้นนะ
เพื่อนบ่ได้อาบน้ำเลย มาทาง
ไอ้ธงไผ่มาแล้วบ่หรือยังอยู่ในเฮือนนะ
ไฟบ่มาดอกสั่งบ่มาแปลงให้ครับ
ในบ่อนเฮ็ดเวียกน้องแหละตอนแรงประมาณนั้นสิฮอด5 โมงนี่กะพี่น้องอันไผดับคือกัน บางเทื่อเขาก็บอกว่าอย่าพาเมื่ออย่าพาเมื่ออยู่ก่อนว่ะ น้องแหละบ่ได้อยู่แล้ว เผาสแกนนิ้วมือแล้วก็ออกมาเลยพี่น้อง โย่ว่าสิเมื่อ5 โมงว่าบ่อยู่โอ้แล้ว เอ้าน้ำคือยังขุ่นอยู่เนาะ <laughs> เมื่อยก็อดเอา <laughs> น้องลินเพิ่นว่าเมื่อยพี่น้อง เอาไปใส่อีกเลย โอ้ยเจ้านี่จังแม่นดุมันแท้เนาะ นั่น บ่ตัดออกบ่
ตัดให้ ตัดให้เลย
โดยทั้งน้องและน้อยเพิ่นกะแล้วบัดนี้ อาสูบน้องลินสู้ๆไปยืนเป็นกำลังใจให้อยู่นี่
และท้อง ตัดเป็น
ข้าวนะ
เนี่ยตัดแล้วเลย
ยัง จะตัดเอาวะ
ก็แล้วนะให้ห้อยเครื่อง
อันนี้ก็ไม่หอยเครื่อง ตามกันแล้วก็ที
เอาฮดน้องลิน ลืมเด้อต้นชะอมนะ
เบิดแล้วมั้งเนาะ
พูนต้นชะอม
เบิดแล้วเออเนาะอันนั้นนะ
กับอันหัวนั่นอยู่พุ่นนั่น โดยพี่น้องทางน้องเหลก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้เพราะว่าตอนนี้มันก็ค่ำแล้วพี่น้อง โดยก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้อ่ะสบายดีเด้อ สบายดีน้องลิน อ่ะสบายดีน้องๆแล่นลินอยู่พุ่นพี่น้องเลย โดยพี่น้องก็ขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบ ที่บความโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าเว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆมื้อนี้ก็ขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี